โอเคหนึ่งสองสามครบใช่ปะใครจีเหรอ
ครับพี่โทรหาอีจีไม่ติดครับ
ใช่ครับ
ไม่มึงใครเนี่ย
สวยครับพี่เซนให้มาครับ
ใครให้มึงมา
พี่เซนครับพี่พีทครับ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
เขาบอกให้มาไงนะครับ เขาไม่ได้บอกให้มาทำไง
มึงไปวิ่งรอบเนี่ยไอ้รอบสี่เหลี่ยมจตุรัสข้างหน้าหน้ากระดาษเนี่ยให้ครบ10รอบเลยแล้ววิ่งกลับมา
โอเคครับพี่ชาย
ไอเดนเราเมื่อวานเราถอดอะไรมานะ
เตะอก
แบบเดี๋ยว
อืมโอเค ก่อนจะขึ้นแก๊งเนี่ยพี่จะพูดอะไรสักนิดหนึ่งก็คือ ข้อแรก กูถามก่อนว่าพวกมึงเนี่ย จะยืนยันคำตอบเดิมนะก็ยังจะเข้ามาอยู่พวกกูอยู่ใช่ไหม
ครับพี่
ยืนยันครับ
โอเค ได้ทีนี้คือพี่จะบอกก่อนนะ อันนี้คือพี่จะไม่ได้พูดแค่เกี่ยวกับเรื่องข้างในละเดี๋ยวพี่จะบอกเกี่ยวกับข้างนอกด้วยว่ามึงเวลาอยู่ร่วมกันแล้วมึงจะมีแชทกลุ่มอยู่แล้วแน่ๆเป็นแก๊งอยู่แล้ว แต่ในแชทกลุ่มนั้นจะไม่สามารถที่จะเอาเรื่องในเกมไปส่งหากันได้แม้แต่รูปภาพหรือข้อความหรืออะไรก็ตามแต่ที่เอาเปรียบคนอื่นเราจะไม่ทำ อันนี้คือข้อแรก ยกเว้นตามเพื่อนตามอะไรตามได้ คุยเล่นคุยได้ แล้วก็ถ้าคนไหนส่งรูปเข้าไปในกลุ่มรูปเกี่ยวกับในเกมเข้าไปในกลุ่มมึงบอกพี่เลยไม่ว่าใครคนไหนก็ได้ เดี๋ยวออกเลยไม่ต้องคุยกัน แล้วก็ข้อที่สองก็คือ รอบนี้กูคือกฎ ทุกอย่างคือการตัดสินใจของกูคนเดียว แล้วก็ ไอเรื่องที่ จะพูดเรื่องต่อไปคือ เรื่องเกี่ยวกับ mindset เนี่ย พี่ค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าหลายคนก็อาจจะไม่เคยผ่านการเล่นอะไรที่มันกดดันมา หลายคนก็อาจจะไม่เคยเล่นมาเลยด้วยซ้ำ ซึ่ง mindset แรกที่มึงควรคิด ที่จะมาอยู่ร่วมกันกับพี่อ่ะ พี่จะไม่ค่อยคิดเรื่องอะไรเล็กเรื่องเล็กเรื่องน้อยแล้วก็ ถ้ามึงเจออะไรที่ผ่านมาผ่านตาไปถ้ามึงอันไหนมึงอภัยได้ก็อภัยไม่ต้องไปโกรธแค้นเขาขนาดนั้น ทุกอย่างมันมีผล ตามมาอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็วสุดท้ายมันก็แสดงมาอยู่ดี ไม่จำเป็นต้องเราทำ สุดท้ายแล้ว เราไม่ทำคนอื่นก็ทำอยู่ดี เดี๋ยวพี่ไม่ต้องคิดเยอะมึงเล่นให้เต็มที่เล่นให้สนุกก็พอเอาแค่ตัวเองสนุก ไม่ต้องเครียดกับมันขนาดนั้น เล่นให้รู้เวลาอันไหน ควรเล่นอันไหนควรจริงจังอันไหนควรเครียดอันไหนควรกดดัน ประมาณนี้กฎที่จะอยู่ร่วมกัน ของพี่หนึ่งคือมึงต้องมี mindset ที่ดีด้วย นี่สำคัญมากเพราะว่ามันจะวัดอะไรหลายอย่างจากตัวพวกมึงเองเลย กูไม่อยากให้มึงเป็นคนที่มีความคิดลบกัน พยายามคิดบวกไว้ก่อน เรื่องลบเอาไว้เป็นสำรองแล้วกัน ถ้ามันหาทางลงไม่ได้ค่อยไปคิดลบ คิดบวกให้มากๆไว้ก่อน ต่อให้มันจะแย่แค่ไหนก็ สุดท้ายมันก็เป็นอดีตได้เว้ยเนี่ยมึงเจอมาปุ๊บหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปมันก็เป็นอดีตแล้วมึงก็กลับไปแก้อะไรไม่ได้ซึ่งมึงมานั่งโกรธต่อไปมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ประมาณนั้น แล้วก็เรื่องวินัยด้วยนะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อยู่ด้วยกันก็ไหนๆอยู่ด้วยกันมีความรับผิดชอบร่วมกันแล้วก็มาให้เห็นบ่อยๆก็มาหาเพื่อนมาหาอะไรก็สร้างความสัมพันธ์ ส่วนเรื่องเดี๋ยวเราจะเล่นหลังเที่ยงคืนยาวๆเลยเหมือนที่เราเล่นกันมารอบที่แล้วไอ้รอบครอบครัวตีซีเคท เล่นให้มันเป็นเหมือนปกติ จะได้ไม่ต้องมานั่งปรับเวลากันใหม่เดี๋ยวเล่นเริ่มตั้งแต่ดีแล้วที่เราเริ่มตั้งแต่ตอนครอบครัวนั้นนะดีละ ประมาณนี้ส่วน ไอ้ซวยนี่คือใครมาจากไหนอะไรยังไง
ไอ้ซวยเป็นน้องพี่โทครับ มันอยู่กับพวกผมมานานแล้ว
อืม
น้องมันบอกว่าอยากเล่นด้วยครับ
มันอายุเท่าไหร่
17ครับพี่
ตอนนี้ก็ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มี15คน16คนถ้ารวมไอ้เหี้ยนั่นด้วยไอ้เด็กเหี้ยนั่นอ่ะ ก็เป็น16แป๊บเดียวหาคนไม่ยากหรอก คนเยอะแยะเดี๋ยวเราจะหาหรือเปล่า ก็ค่อยๆเล่นไปคนที่มันมาใหม่ก็ช่วยๆกันดานุชคนใหม่ไปเล่นเล่นงานร้านเล่นอะไรให้มัน มีของเก็บไว้หน่อย แล้วก็อาจจะเข้ามาใส่กันเว็บแรกคนละหยอดกันคนละนี่ก่อนก็ได้ สักอาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งสัก500,000ก็ได้ หยอดไว้ก้อนแรกกองกลาง กงสี ก็คือเราจะเก็บตรงนี้ไว้ ซื้อพวกเพนพวกอะไรพวกนี้
ได้ครับพี่
เป็นของส่วนรวมประมาณนั้นก็เก็บไว้ทำเพลงทำอะไรกันให้มันได้ปริมาณเยอะ ส่วนคนถือของเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวรอไปขึ้นแก๊งก่อนเดี๋ยว ก็ตอนนี้ยังไว้เก็บไว้ที่คนที่พี่ให้เก็บชั่วคราวไปก่อน ประมาณนั้น มันทำอะไรไปบ้างไอ้เหี้ยน่ะไอเด็กคนนั้นน่ะ
ไอ้ซวยแล้วอะพี่
ใช่
มันมาวันแรกมันก็อุ้มเออให้เลยหนึ่งหนึ่งเคสแล้วก็
มาขับรถแข่ง
ขับรถเก่งอยู่ครับ
ชัวร์ปะ
มันรู้แมปอะไรอยู่ครับแต่มันไม่ค่อยพูด
โอเคไอ้เหี้ยทองใบยังไงเนี่ยเมื่อวานกูให้มึงไปคุยยังไงเซน
ครับ คุยแล้วครับผม ไปฝึกมาแล้วครับพี่
ฝึกอะไรฝึกอะไรของมึง
ซ้อมครับ
ซ้อมอะไรมึงซ้อมอะไรซ้อมตกปลาเปล่า
ไม่ไม่ใช่ครับพี่ ไปซ้อมที่ story อะครับเล่น story อะครับพี่
เรียกใครวะอยู่แก๊งอะไรเนี่ย
ไปคนเดียวครับพี่
เฮ้ยมึงเก่าตั้ง1:40เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ไปที่สตาร์คอมมูอะครับพี่ซ้อมครับ
อ๋อ
เล่นโหมด story ครับผม
แบ่งเวลาเอานะน้อง
ครับ
เออมึงจัดการเวลาให้อยู่ก็ กูว่ามึงทำได้แล้วเรื่องเวลาไม่น่ามีปัญหาหรอกใช่ปะล่ะ
ได้ครับพี่
ไม่ต้องซ้อมเยอะมึงซ้อมแค่อย่างที่พี่เคยบอกอะละก่อนรีเนี่ยครึ่งชั่วโมงใช่ไหมมีเวลาครึ่งชั่วโมงก็ไปเล่น เอาเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลาหลักไงเข้าใจปะ
ครับ ครับพี่
ทุกรีอะไรเงี้ยเออวันนั้นจะได้ไม่ต้องกระทบเวลาหลัก
ครับผม
วันละครึ่งชั่วโมงถ้ามึงไม่เก่งขึ้นก็มึงก็ไปนั่นแหละไปขับรถตกปลาดีกว่ากูว่า ถ้าเดือนหนึ่งผ่านไปมึงไม่ได้พัดที่อะไรขึ้นเลยอะ
ครับพี่ โอเคครับ
เดี๋ยวกูซื้อเบ็ดให้มึง100 อันอะถ้ามึงไม่เก่งขึ้นเลยภายในเดือนนึงอะ
โอเคครับพี่
โอเค เลนต้นกล้าไอ้ซันแล้วก็คนสุดท้ายใส่หมวกใครนะ ทากะไม่ใช่
จูเนียร์ครับจูเนียร์
จูเนียร์จูเนียร์โอเคครับ มีอาวุธหมดแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
มีแล้วมีแล้ว
โอเคโอเคครับ
มีแล้วครับพี่
ไอ้คนจูเนียร์มีแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผมตี tier สองอยู่ครับตีไปหกทีแล้วใช่ครับใช่
อ๋อแต่มีฉลามแล้วใช่ไหม โอเคครับโอเค เอออย่างไม่ตามอย่างอะ
ได้ครับพี่พยายามตามให้อยู่ครับไออย่างกับอีจี
<laughs> อ๋อมันไม่รับมึงเลยใช่ปะ
ตอนนี้ ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ไปขึ้นก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยให้มันเข้ามาตามแล้วก็ ให้มันเข้ามาทีหลังได้อยู่พี่ว่า อ่ะแล้วของมึงมาหมดแล้วใช่ปะไอ้สตาร์เรียวที่มึงบอกมาให้พี่รู้จักวันนั้นอะ
กำลังขับรถมาอยู่ครับพี่
อ๋อโอเค
คนหนึ่ง
เดี๋ยวแยกของก็ได้ของงัดร้านอาจจะเป็นคนที่แบบอย่างไอ้ต้นกล้าเนี่ยอ่ะ ไอ้ต้นกล้าเดี๋ยวให้ต้นกล้ามันทำเรื่องงัดร้านอ่ะก็เก็บของไว้ที่มันส่วน pre-order เก็บไว้ที่ใครสักคนหนึ่ง จะได้ไม่เวลาแจกของก็ได้ไม่ต้องมานั่งรอกัน อะไรปะ
เข้าใจครับพี่
เออ เรื่องเกาะเรื่องเพลงก็เก็บไว้ที่คนส่วนเรื่องของตีหรือว่าของใช้ก็เก็บไว้ที่คน จะได้ไม่ต้องมานั่งรอกัน
พี่แจ๊คครับไอ้ซวยมีปากดำอ่ะพี่ลืมบอก
อืมโอเค นี่เหรอข้างหลังเหรอหรือว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่รู้ครับ
ไปทีซีป่ะ บอกมาเจอทีซีเลยพี่เหรอ
ได้ครับพี่
ติดต่อเนี่ย ขึ้นแกงครับ
อ่ะ แก๊งเลยใช่ไหม
แต่
ครับผมได้ครับ
ต้องใช้อะไรมันไม่ต้องใช้นะฟรีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค20ตอนแรกเนาะ
มีตังค์มาช่วยขึ้นแก๊ง21นะ เดี๋ยวเลยมา
20 20 20ตลอดไม่ต้องตี
อืม คือ10สล็อตได้เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เลยนะครับ
ไม่ ปกติตี
ครับผม10ตอนนี้เอาขึ้นให้เลย
ได้ครับแล้วอีก10คนขอคนมาใหม่กันเลยก็ได้ครับ
ไอ้คนมาใหม่ต่อแถวใหม่เลย บอกเพื่อนคนที่ไม่ได้ใส่ชุดเรา
ต้องขอเข้ามาต่อแถวหน่อย
บัตรเหรอครับ
ไม่ครับไม่ขอบัตรแล้วครับเดี๋ยวขอ ID
อ๋อเลข771ครับ771ครับ
ดีครับคนต่อไปเลยครับ
เอ862
ID 437ครับ
ID 201
ครับผม
1341
ขอ ID ครับ
56
ตัวหมุยเลยเฮียเฮียเจตี้ตัวหมุยไว้ก่อนเลยครับตัวหมุยตัวนั้นอะ
633ครับ ผมครับ
872ครับ
เอาตัวหมุยไปไกลตัวหมุยอะ ถ้ามันขยันนะว่ากันแต่ตัวนี้ตอนนี้ตัวหมุยไว้ก่อนเลย
หนึ่งครับ
ฮะ ID 1
ครับผม
สวัสดีครับ
ID
ID 213
ครับผม
ขอให้แคสนะ
<laughs> อ่า
ID 53ครับ
ID 1507ครับ
1269
ป่ะฝั่งนู้น
อีกคนนึง
เป็นหนึ่งยังครับเป็นหนึ่งยัง ปึ๊บปึ๊บ ได้บัตรแก๊งหมดยังได้หมดแล้วฮะ โอเค
ได้แล้วพี่
ทีนี้เดี๋ยวมึงอ่ะต้องคุยกันละเรื่องงานร้านเรื่องเวลาทุกๆอย่าง เป็นชื่ออะไรยังไงคุยให้เคลียร์ตั้งแต่รอบแรกทะเลาะกันให้จบ ทุกอย่างเคลียร์ให้จบภายใน ครั้งเดียว ทำมาตรฐานเดียวขึ้นมา งานร้านอะไรยังไงจัดเซตเอา แบ่งเวลากัน แล้วก็ ประมาณนี้ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวก็เริ่ม run เลยเพราะว่าคนยังไม่มีอาวุธ tier 2ยังมีอยู่หลายคนเลย ก็ช่วยอาวุธ tier 2ไป tier 1ที่ไอ tier 2ที่มีอยู่แล้ว
พี่แจ๊คครับกล่องตีที่ได้จากงานร้านเอาให้คนที่มี tier 1ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ก็คือเนี่ยเดี๋ยวงานร้านมาเนี่ยรอบนี้เดี๋ยวคือเราดัน tier 2ให้หมดก่อนโอเคปะ เราต้องขยันกลับมางานร้านก่อนนะช่วงนี้คนพองานร้านแต่ว่าคนยังสู้ airdrop ไม่ได้อยู่ตอนนี้ยังเหนื่อยอยู่ อาจจะได้เล่นลูกเล็กๆอยู่ของเรา ก็คือมึงต้องทำตั้งแต่ตอนเนี้ยแล้วขอให้จบของพวกอาวุธเนี่ยน่าจะช่วงนี้ถึงอาจจะต้นเดือน น่าจบได้อยู่พี่ว่าน่าจะไม่มีปัญหามันไม่กี่คนเอง3-4 คนเองปะก็2 คน
ใครมีแต่อาวุธ tier 1บ้าง
มีผมคนนึงครับพี่
ผมครับผม
มีเจมส์ทากะ2 คนใช่ไหม
จูเนียร์ด้วยครับจูเนียร์
สาม
คน โอเค3 คนก็ไม่เยอะเอาจริงๆไม่เยอะนิดเดียว ประมาณนี้ถือว่าช่วย3 คนนี้ ดูใจกัน แล้วก็ทำความรู้จักกันให้หมด ไม่ว่าจะรู้จักกันอยู่แล้วหรือว่ายังไม่รู้จักกันก็ทำความรู้จักกันซะ ประมาณนั้นเซนทำให้คนสนิทกันด้วยนะ
ได้ครับพี่
ส่วน เดี๋ยวพี่แจ้งไว้ให้ว่าสมมติว่าถ้าพี่ไม่อยู่ก็เดี๋ยวให้คนมาเอาเข้าเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ้งรายชื่อไว้ก็ได้ว่าใครอยู่ตลอดมึงบอกพี่ก็ได้เอาไอ้ มึงก็อยู่ใช่ไหมให้เซนถ้ามึงอยู่เดี๋ยวพี่ให้มึงไว้ก่อน
ใช่ครับ
ได้ไอ้ดิสไม่มาเอาบัตรออกโอเค หนึ่งตัว ถ้ามึงทำได้ช่วงเช้า10 โมงเนี่ยเล่น airdrop ลูกเดียวเนี่ยแล้วมึงก็ไปนอนเนี่ย แล้วช่วงบ่ายค่อยมาอีกทีหนึ่ง อะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ใครมีเวลาก็แวะมาช่วงนี้ ถือว่าช่วยคนใหม่เหมือนเดิม คนที่ยังไม่มีวุฒิสอง เดี๋ยวพี่จะตามหาคนเรื่อยๆแป๊บเดียวแหละพี่ไม่น่าเกินไม่น่าเกินเดือนหน้าหรอกน่าจะเต็มแล้วล่ะไม่น่าเกิน2 เดือนหรอกที่พี่คิดไว้อะเพราะมันเกินครึ่งมาละไม่น่าเกิน2 เดือนแป๊บเดียว ได้มีดักแชทอะไรก็แจกให้เพื่อนด้วยนะเอาให้หมดคุยกันให้รู้เรื่อง
ได้พี่
ดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่ที่เจอกันครั้งแรก
ขอบคุณครับ
ดีได้รู้จักน้องทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอให้เต็มที่แล้วกันเราไปด้วยกัน ไปได้ไกล ถ้าอยากสนุกเร็วก็ทำของเร็วๆอยู่ในพวกมึงแล้ว กูอะมีของอยู่แล้ว กูพามึงเล่นได้ทุกวันแต่มึงอะอยู่ในพวกมึงแล้วว่ามึงจะพาเพื่อนมึงอะขึ้นมาเล่นได้หรือเปล่า อาวุธรถสองอย่างนี้ นะช่วยๆกันถ้าสมมุติว่า ไม่รู้จะช่วยยังไงก็ส่งเงินกองกลางมาแล้วก็ซื้อให้คนละคันทีละคัน ส่งกองกลางเอาแล้วก็ซื้อช่วยทีละคัน
อันนี้ถ่ายรูป
อะไรนะครับ
คุยครับคุย
พี่ จะเอา สวัสดิการไหมแล้วก็จะเอา protect ไหม
protect ไม่เอาครับแต่สวัสดิการเอา
โอเคครับ
แต่ยังไม่เอาตอนนี้นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับแล้วมึงจะใช้กันเลยไหมสวัสดิการเนี่ยมึงใช้รถกันปะ
รถไม่ค่อยได้ใช้พี่
ส่วนมากตกปลาครับพี่
เป็นตกปลากับปอพี่ที่หลัก
แล้วของที่สวัสดิการเขาเนี่ยเขาให้อะไร
รถครับพี่
เทน
ตกปลา auto เลยครับพี่ได้ตกปลา auto เลย
ใช่เหรออุ้ย
ใช่ได้ตกปลา auto
ใช่
งั้นก็เอา
20 อัน
เอองั้นต้องเอานะงั้นเซ็งไปรับไปพาเพื่อนไปรับอะไป
ได้ละ
โอเคไม่เป็นไรแล้วน้องก็ตามนั้นมึงก็ไปคุยกันเอาตกลงกัน
เหมือนเดิมเลยแค่เพิ่ม NG
ไปนี่ปะไปแลนด์ปะ
ไปหาที่คุยกันไหมเดี๋ยวพี่มาหนึ่ง
โอเคครับพี่
พี่ไปทำธุระก่อนน้องเดี๋ยวพี่ฟาร์มเด็กแป๊บ